สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาคอนเสิร์ตนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า เอฟ ซี เยอะมากคอนเสิร์ตในกลางกรุงเทพ Happy Birthday and Concert and Meeting ครับพี่น้องของเบคคำสิงห์นะครับผู้นี้บอกเลยว่ามีเจมจีมีโตโน่มีโอ้ยพี่แบนฟินแลนด์กับมีเด้อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันบรรยากาศว่าเราจะร้องเพลงอะไรบ้างวันนี้เพลงทำมาหากินของเรา แต่มีหนึ่งเพลงที่น่าจะสมหวังเริ่มอยู่อยู่วันนี้ ได้ครับ พี่รอแท้ น้องชายน้องชายของเบคคำสิงทุกคน ไอ้ได้น้องไส้ วันนี้ร้องกี่เพลง อาจารย์เล่นได้อยู่หรอเล่นได้ดี
อย่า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 
เขาเตรียมเพลงนี้มาเพลงแฟนจ๋าใช่ไหม
ไม่ ใช่
ฉันไปร้องอีกเพลงหนึ่งไปเก่งเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
เพลงมาอ่า อ่ามาทำไมมาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาอ่ะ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  เฮ้ยแล้วไปดูในเอ้ามันคนละเพลงตัวนี้สู้จังดอก
เนี่ย ก็เป็นจังสี่อ่ะ ว่าวเบิร์ดว่าวให้ฟังเบิร์ด
ฮะ อ่า
เดี๋ยวก็ว่าวแล้วก็โพส
เออ
เนี่ย ว่าวเบิร์ด
บอกเรื่องอย่างเนี้ยล่ะ
ฮะก็นี่ไงเรื่องเพลงเธอก็ไปบอกเขาเธอก็เนียนเนียนเธอก็ร้องไปเนียนเนียนเขามีเนื้อให้อ่านแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาตี อ๋อ
เออ
เขามีเนื้อด้วยเหรอ
จ้า
เอ้ามืออาชีพเขาดูเนื้อเพลงด้วยเหรอ
ป้า ดูแล้ว เดี๋ยวสิถาเบิ้ง
ฮะ
เดี๋ยวสิถาเบิ้ง พี่คะขึ้นเพลงเลยค่ะ ถาเบิ้งเลย
ถ้าเบิ้งคอยลองซอยกันเด้อแม่เด้อ
ถาเบิ้ง
เฮ้ย
อย่าดูนะ
มืออาชีพใครเขาดูเนื้อกัน จ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ให้หยบมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอชู เอาแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ มาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้โอ้แม่ยอชู ฉันอย่ามาตักแต่แต่เธอจริงๆเธอรักจริงนะเออนอนนอนนอนยังแอบละเมอเมื่อถึงเธอฉันก็ถึงเธอ
เจ้าข้าคงขสยานเจ้าหลอ ฟ้าบาคอยฟ้าผ่าตาย
ที่ตัวเบบี้ ที่ตัวตาละ
คิดตัวเบเบ้อะคิดตัวตาลาลาคิดตัวเบเบ้อะ
จอยไปหน่อยเด้อหน้าเวทีช่วยหน่อยเด้อ เพลงนี้เรามาขายความน่ารัก
ภาษาเหนือแล้ว
ที่
ต้องน้องน้ำน้ำน้ำไหลเชี่ยวน้องว่าอยากคงเก็บมันไหลใจ
กุจี้ปาด้าอยู่ตรงนี้ฮื้อน่ะ
คงอยากได้คงใจแต่เจ้าคิดจุ๊บเบเบ้คิดจุ๊บตาลาลาคิดจุ๊บเบเบ้คิดจุ๊บตาลาลาคิดจุ๊บเบเบ้คิดจุ๊บตาลาลาคิดจุ๊บเบเบ้อาย
จ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะให้เย็บมาไกลๆเอาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอูโอ้แม่ยอชู จ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ให้เย็บมาไกลๆเอาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอูโอ้แม่ยอชู
วันนี้แล้วภาษาใต้วันนี้แล้วเอา
คนใต้ขอเสียงหน่อยเร็ว
วันนี้แล้วเอา เอา
ข้างหลังร้องเลยนะเตรียมตัวนะข้างหลังนะ นี่ไม่ใช่ว่าคนที่แรกไปเรื่อยที่เป็นคนพูดความจริงเป็นคนไม่ดีโหเป็นคนเตี้ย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 เสื้อ
พี่ไม่ต้องมาอ้างลิงอ้างเจือแล้วก็ไม่ต้องอ้างเสื้ออาลิงทารักกันจริงกันอะไรให้มันซาผีบ้าผี
พี่ฮกเบเบ้พี่ฮกตาลาลาพี่ฮกเบเบ้
พี่ฮอกตาลาลาพี่ฮอกเบเบ้ พี่ฮอกตาลาลาพี่ฮอกเบเบ้อาย
จ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะให้เยี่ยมมาใกล้ๆ
อัลวา
แฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอูโอ้แม่ยอชู
อัลวาแฟน
จ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ให้อยู่มาไกลๆเอาแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่ รักจริงไหมอูโอ้แม่ยอชู
โอ้ ยทำได้ทำ
เสียงมา
โอ้ย
เป็นไรอ่ะ
กินไก่กินกือดิกินไก่กินกือ
ไปใส่ต่อ
รักจริงจึงบอกนะอยากจะ
เดี๋ยว
ลวงใครเออ
รักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะคิดเป็นอื่นไกลรักจริงจึงบอกนะไม่เคยจะล้อจะลวงใครรักจริงจึงบอกนะไม่เคยเป็นคิดจะอื่นไกลรักจริงจึงบอก
ไม่เคยจะล่อจะรวงใครรักจริงฉันบอกนะไม่เคยไปคิดคนอื่นไกล
คิดดูเบเบ้อะคิดตัวตาละลา
คิดตัว คิดชู้
คิดดูเบเบ้คิดดูตาละลาคิดฮอกเบเบ้คิดฮอกตาละลาคิดฮอกเบเบ้ไอ
อยู่นี่แล้วนะให้หยุดมาไกลๆเราว่าแฟนช้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้อู้แม่ยอชู แฟนช้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะให้หยุดมาไกลๆเอาแฟนช้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไหมอู้อู้แม่ยอชู เห็นไหมมืออาชีพเขาร้องแบบนี้แหละ
ร้องไม่ได้เลยเพลงนี้ขำ
ก็บอกให้ปล่อยน้ำปล่อยน้ำเพราะเสื้อ
โอ้ยเนาะ ขอบคุณค่ะจริงๆเบสอะท่องเนื้อมาดิบดีเลยนะแต่ว่าเบสขำ
ขำอะไร
ตาเธอไม่ได้มองท่านผู้ชมเลยตาเธอ เหมือนอ่านหนังสืออะ
ใครมอง เมื่อกี้ตาฉันมองท่านผู้ชมหน้าเวทีตลอดเลยนะ ร้องก็ตรงคีย์ตรงเนื้อเป๊ะทุกคำ
เธออ่านหนังสือค่ะเมื่อกี้
โอ้ยกับหมอลำเนาะหมอลำมาลองเพลงอันนี้บ่ปิด
โอ้ย ที่ที่ชวนเบสไปงานตัวเองนะเบสไม่ร้องผิดนะ
อ่า <laughs>
เบสร้องไห้ให้ด้วยนะวันนั้นอะ
เออต้องต้องชื่นชมเลยนะวันนั้นเข้าไปโตเกียวมิวสิกเขาไปแสดงครับผมแล้วก็วันนั้นไม่สบายด้วย
ใช่ค่ะ
แบบแสดงออกมาแบบเต็มที่มากใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับถึงแม้งานนี้ผมจะไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะ
โอ้ยบอกเบิร์ดอีกแล้ว
เอ้า เขาไปงานผมเขาไปซ้อมตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่มใช่ไหม
เธอมาซ้อมไหมล่ะ
ผมมาแค่เนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
ไม่เป็นไรแฟนคลับเบสแฟนคลับเบสคำสิงเขาน่ารักเขาไม่ว่า
มันก็คุ้มค่าอยู่นะ ใช่ไหม
ร้องผิดร้องอะไรก็ทำได้เลย
เออเราไม่ใช่นักร้องเราเป็นยูทูบเบอร์
อยู่แล้วอ่ะวันนี้คือเป็นงานมีเป็นงานวันเกิดเบสใช่อ่ะอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
ครับ ขออวยพรให้กับ อวยพรให้กับเบสนะครับผมเป็นมู่กันเป็นมู่กันเด้อผมไม่ยังดอกเป็นบ้าเป็นบอคือกันนี่ล่ะ ก็บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งมีแฟนอยู่จังสี่ไปละสวดเป็นมูน้ำกันไปช่วยเหลือกันไปใช่ไหมครับ เห็นไหมล่ะแม่แม่เขาบอกนะ
ได้
ถ้าใครมีแฟนก่อนนะ
ใครมีแฟนก่อนจ่ายตังค์ปะล่ะ ฉันถ้าฉันทำได้
ดีแล้วเชื่อใจเบสเขาเป็นคนดีรักครอบครัว
ไม่เอาอะ
ก็อวยพรให้มีความสุขมากๆเอฟ
ขอบคุณมาก
ซี เยอะๆปังๆแล้วก็ดังขึ้นอีกสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ
อ่าต้องการอะไรอีกไหม
โอ้ย
ไม่สั่งมาก็ได้ว่าจะได้จะได้อวยพรให้ไง
ไม่เป็นไร
ของขวัญวันเกิดอ่ะมีนะชิ้นใหญ่มากแต่ว่าวันนี้เอามาไม่ได้มันจะมาย้อนหลัง
เดี๋ยว ไม่จริงเธอยังไม่ได้สั่ง
สั่งแล้วแต่ว่ามันเอามาไม่ได้มันต้องรอชมในคลิปแล้วกันนะฮะ
จริงหรอ แมนบอ
ชิ้นใหญ่มากไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็จะได้เห็นครับ
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบสได้เดี๋ยวเบสจะถ่ายลงนะทุกคน
อ่าแต่ตอนนี้ที่อยู่ยังไม่ได้เลย
ก่อนที่เธอ <laughs> เนี่ยบอกเบิร์ดอีกอะบอกไปเบิร์ดเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่กันก่อน
มา
ถ่ายรูป
ถ่ายไปทางไหนกล่องเขาอยู่ใส่
เพราะว่าเผื่อเผื่อเธอไปเล่นคอนเสิร์ตต่อใช่ไหมล่ะก็ถ่ายรูปคู่นิดนึง
เห็นบอลเขาให้ใส่เราก็เลยเขากลับบ้านเราเห็นมัน ร้องไห้แป๊บ
อ๋อเราอ๋อกับ
อ่า
แฟนคลับใช่ไหมคะ
ข้างหลัง ขอมือสวยๆหน่อยฮะ
อ๋อ ขอเก็บภาพก่อนนะคะ
ข้างหลังขอเห็นฟันขาวๆทุกคนเลยฮะ
นี่มองกล้องนี้ใช่ไหม
กล้องไหนครับพี่ กลัวตาเขมาหลายกล้อง แป๊บซี่
เดี๋ยวขอ อ๋อ
เอาขอกล้องผู้บ้านฟินแลนด์หน่อย ดนตรีน่ารัก
เอาไม้ออกดิเอาไม้ออก
ลืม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 โทษที อ่ะวิดีโอครับ
ทุกคนจะได้ไปดูใน YouTube นะคะ โอเคอ่ะกล้องนี้
แล้วบอก
ครบทุกกล้องยังคะ ครบแล้ว
ครับ โอ้เจ็บขา
เฮ้ยพี่ตากล้องขอขอรูปคู่ขอรูปคู่อย่างเงี้ยขอรูปคู่อย่างเงี้ย
เอารูปคู่ครับมา แต่กล้องทำไมใช้งานเขาเยอะจัง
อุ้ยแฟนคลับ
มา ควงในเห็นมากระไดเอ้า
ไม่ต้องแซวไม่ต้องแซว
แม่แม่แม่คนละดนตรีแล้วแม่ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
ถ่ายอย่างละบัดนี้ อ้าว แล้วเบสอ่ะ ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม อ่ะทุกคนขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากค่ะขอเสียงให้บิ๊กหน่อย
เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปเด้องานหน้าขอบคุณนะครับเจอกันนะ
ขอบคุณมากเจอกัน